สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องตาเสาพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพามา ก็เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องตาเสาฝนเบิ่งบังเอิญฝนบ่ตกพี่น้องที่จริงตกมาตลอดเลยช่วงนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่ตกเนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีของนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโชคดีของท่านผู้ชมที่สามารถ <laughs> มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้เนาะกะพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องบรรยากาศตาเด็กตาเช้ามื้อนี้มาตาเช้ามาลัดทุงมาลัดแจ้งอยู่ตลาดเลยพี่น้อง มาชมควายงามๆเบิ่งนะครับผมกะสิพยายามหาเบิ่งนะพี่น้องพาพี่พาน้องหาเบิ่งงามๆนะครับผม อ่ะพาเลาะพี่น้องเนาะเลาะชม ทางพี่พี่น้องพูดนะหลายอยู่เด้พี่น้องควายงามหลาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายควายเนื้อควาย พันธุ์สวยงามหลายพี่น้องพี่นะโอ้ยคืองามเสียงเพิ่นพี่น้อง ควายงามเพิ่นพี่น้องงามดีท่านี่ แม่ลูกงามงามพี่น้องตัวนี้ ของผู้ใดห้อยนี่ โอ้เพิ่นของเพิ่นเพิ่นบ่ แม่ลูกกันบ่ฮือ ลูกสาวเพิ่นงามเนาะ ลูกงาม ของเพิ่นบ่จัก <laughs> บ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวผมสิขออนุญาตทางพี่ เพิ่นกำลังต่อรองกัน
นั่น สองเลยอย่าไปย่านอย่าไปย่านขายเลย ยากจังได๋กูว่าสิซื้อได้ซื้อได้แปดรถซื้อบ่ได้ตัวนึงน่ะ
ไปไปไปหมานหมาน
ยังเอาเลย เออบ่ยากหรอก เอาว่าเอาห้าร้อยเลยเดี๋ยวกูสูงเงินอยู่
ขออนุญาตครับ
กูแบ่งมึงไปซื้อเลยเนี่ย
แม่สาวหน่อยเด้อเนาะครับเนาะแม่สาวหน่อยเขาเอิ้นสีหยังสีออกดำๆเนาะ
บ่มันขายบ่ได้
เนาะเบิ่งสีสัน
เอามามาบ่ได้ขายบ่ได้หรอก
เปิดเท่าไหร่ครับซ้ำนี่
สองหมื่นพัน
สองหมื่นกับหนึ่งพันแม่สาวหน่อยสีดำๆสองหมื่นกับหนึ่งพัน ตัวนี้ของผู้ใดคือ
เสียได้บ่
บอกเพิ่นผูกไว้งามเพิ่น <laughs> ห้อยศาสตร์คือเว้าดังเด้ห้อยศาสตร์ <laughs> ห้อยศาสตร์คือเว้าดังเด้
แกสาแก
เออหมานบ่เด้ห้อยศาสตร์หมานหรือบ่หมาน
ได้ค่าน้ำมันรถมันสิซื้อได้ง่ายๆนี่
อ่ะเบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันพี่น้อง
ต่อไฟจะขายบัตร
เรา
ไฟต่อไฟ
ควายห้อยศาสตร์บ่ขายเพิ่นขายเท่าไหร่
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยโอ้มันก็พอซื้อแล้วเนาะบักใหญ่นึง <laughs> เราก็สิได้กำไรแน่ อ่ะย่างพี่น้อง ได้ควายงามเนาะเพิ่นได้ควายงามสองหมื่นกับห้าร้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเปิดเท่าใดบุล่ะ <laughs> โอ้มาเบิ่งควายงามตัวนี้พี่น้องขออนุญาตเพิ่นควายงามตัวนี้ป้าพี่น้องขออนุญาตครับ เอ้ยมาเบิ่งควายงามพี่น้อง เฮ้ยสุดยอดแม่สาวหน่อยพี่น้องงาม งามอีหลีพี่น้องต้นโตดีสีสันพระโพธิ์เถอะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาสวยอีหลีพี่น้องพูดอ่ะสวยอ่องข้อแข้งขาดีเบิดพี่น้องอ่องข้อสามอ่องเนาะโอ้สุดยอดเลยสุดยอดพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำหน้าหมอทองอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยสูงเท่าไหร่ฮึ บวกแน่นอนเนาะยี่สิบห้าบวกต้นโตยาวดิพี่น้องหางงาม หางงามพี่น้องเบิ่งควายตัวนี้สวยสวยของเพิ่นอีหลีพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสามค่ะ
สามสิบสามมันเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามสามสิบสามมันเปิดไว้พี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดพอต่อรองของเพิ่นสามสิบสามฝากเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสามพี่น้องเอาอีกบ่โอ้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง อันนั้นงามน้อยใหญ่อันนี้งามหน่อย <laughs> น้อยลงมาแต่ว่างามคือกันพี่น้องเบิ่งพี่น้องต้นโตสีสันเพื่อเลี้ยงจังไดคือสีงามเด้เนาะเบิ่งแข้งขาต้นโตพี่น้อง สูงเบือนใส่ร้อยยี่สิบเนาะ เบือนใส่บ่ถึงปานใดแต่ว่าก็ต้นโตยาวพี่น้อง แข้งขาต้นโตดีเบิดเด้พี่น้องนั่นสวยสวยหน่อยเปิดเท่าไหร่บาทตัวนี้ สองสามพี่น้องตัวนี้สองสามตัวนั้นสามสามเนาะ สองสามกับสามสามใส่เบอร์เดียวกันเนาะ ใส่เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาอันนี้สองสามสวยหน่อยสวยไงนี่สามสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็ต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องงามสวยของเพิ่นอีหลีอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมให้ได้ขายทั้งสองเด้อ โอ้ยพี่น้อง ผู้หน่อยตัวนี้ซะมาโพดอย่างงามพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับ ผู้น้อยบ่เฮ้อ ผู้น้อย เพิ่นเลี้ยงจังไดคือสีแดงดีแท้เนาะ มันได้ออกแดดอยู่บ่ได้คือแดงดี <laughs> เพราะว่าบ่ได้ออกขอกพี่น้องเบิ่งสีสันควาย อุ้ยเหลื่อมม่องๆพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงดีนี่เขาเอิ้นว่าเลี้ยงดีเลี้ยงดี แต่งโตก็ดีรอรอหน่อยพี่น้อง รอหน่อยเพิ่นเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
หมื่นหกพัน
หมื่นกับหกพันได้พี่น้องสิบหกเพิ่นเปิดไว้หมื่นหกพัน ขาวจอนพรพี่น้องบ่ได้นอนตมจักเถื่อ เนาะงามคักพี่น้องรอดีนี่ล่ะมันจากตื่นสนามจักหน่อยเนาะหมื่นกับหกพัน
นั่งมามื้อนี้ครับ
อ๋อเพิ่นพึ่งอันนี้มา สิบหกเพิ่นมาจากไสครับ เพิ่นมาจากไส
ศิลราชครับ
ศิลาราชศรีสะเกษเนาะ จากราชศรีสไลศิลาราชพี่น้อง ศรีสะเกษเปิดไว้สิบหกเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรได้บ่เนี่ย
บ่ได้
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรขออนุญาตเพิ่นอ่าเพิ่นบ่สะดวกแต่ว่าสิบหกราคาควายหน่อยพี่น้องงามบักกูรอๆพี่น้องอ่ะ บ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆหมานครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางนะพี่น้องเนาะ เบิ่งควายงามหลายพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเอ้าไก่ก็มี <laughs> มาจังไดน้อนี่เนาะตื่นบักไงล่ะ <laughs> อ่ะเบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตครับผมเอามาเบิ่งควายแม่สาวหน่อยเพิ่นสิอนุญาตบ่มื้อนี้ ขออนุญาตครับ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองบ่ <laughs> อันแม่นี่เปิดเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดอ่า เก้าเก้าค่ะ
เศร้าเก้าเศร้าเก้า
แม่นค่ะสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันแม่สาวหน่อยต้นโตยาวเด้พี่น้องต้นโตดีดีสูงร้อยยี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต้นโตดี หางดีเครื่องดี ขาแข็งดียาวพี่น้องควายตัวนี้อัตลักษณ์คือยาวอาลาดสองเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแต่ว่าสูงบ่ปานใดดียี่สิบกว่าเนาะ ได้อยู่ยี่สิบกว่าพี่น้องยี่สิบบวกพี่น้องความสูงเพิ่นสองเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะเบิ่งพี่น้องอ่ะ อันต้นนั้นก็แม่นเนาะ ห้องหอยหน่อยเพิ่นได้มาหอยหน่อยกุดชุ่มเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนั้น
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าพี่น้อง
แม่ม่านได้ค่ะ
เอ้า ม่านซะบ่โอ้ยมาเบิ่งคักๆพี่น้อง
ม่านค่ะ
มันคือม่านตาหน่อยที่พี่น้อง <laughs> เบิ่งท้องแล้วที่พี่น้องหอยหน่อยเอามาแต่ใส่มาคือม่านตาหน่อย <laughs> โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยเบาไป ท้องพี่น้อง ท้องแล้ว เศร้าหา โอ้เศร้าหาท้องราคาท้องท้องแรกที่พี่น้องสาวท้องแรก สาวหน่อยท้องแรกเศร้าหาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องร้อยยี่สิบนี่นี่คือกันละพี่น้องบวกร้อยยี่สิบบวกเศร้าหาอันนั้นเศร้าเก่าเนาะ โอเคสองแม่สาวเอาฝากเบอร์โทรนะครับมัน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
แปดห้าแปดห้า
แปดห้าแปดห้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้สองห้าสองเก้าสองแม่สาวต้นนี่ท้องแล้วพี่น้องราคาถือกว่านี่ท้องแล้วเด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเพื่อได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมครับมานแล้วบ่เดียวนี่ มานแน่แล้วบ่
ก็ได้ขายตัวนึง
โอ้
มัน
โอ้
ต้องกับบ้านมัน
โอ้อ่า อ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางกันได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หลายบ่ได้ครบแต่ว่ากับพ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงสำหรับแฟนคลับแฟนเพจที่ให้การสนับสนุนบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับน้อยหอยเพื่อใดพี่น้องอ่าก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีบัดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ